ฤดูกาลมะปรางมาแล้วจ้ะสาวๆวันนี้นะคะ เราจะมาคว้านเมล็ดเพื่อความสวยงามและก็รับประทานง่าย เริ่มจากการปอกเปลือกนะคะ ปอกอย่างเบามือค่ะ ระวังช้ำนะคะ ปอกเสร็จก็นำไปล้างในน้ำเย็นนะคะ เราจะเริ่มจากตรงบริเวณขั้วค่ะ ค่อยๆเซาะมีดลงไปเป็นวงกลมนะคะ ใช้มืออีกด้านหนึ่งประคองไว้แล้วก็เพิ่มความลึกของคมมีดไปเรื่อยๆ ให้คมมีดชิดกับเม็ดมากที่สุดนะคะ เราจะรู้สึกได้ค่ะในเวลาที่เราดันมีดไปนะคะ เมื่อครบรอบแล้ว พลิกกลับอีกด้านแล้วเราก็ผ่าตรงกลางเลยค่ะ ผ่าไปสักครึ่งลูกนะคะ คราวนี้สังเกตบริเวณคมมีดที่เราผ่าแล้วเราก็ใช้มีดค่อยๆเซาะไปค่ะ รอบนี้นะคะ เซาะอย่างเบามือ แล้วก็สังเกตว่าเขาเนี่ยหลุดออกจากกันไหมระหว่างเนื้อและก็เม็ดมะปรางนะคะ ถ้าไม่เราก็สามารถที่จะเซาะซ้ำไปซ้ำมาได้หลายๆรอบนะคะ จนเรามั่นใจว่าเนื้อและเม็ดหลุดออกจากกัน และเราจะสามารถดันเม็ดออกได้ง่ายๆค่ะ ทำซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับใช้ปลายมีดดันออกไปอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปทำตามค่ะ